ไปดูการยกระดับนกปรอดหัวโขนสู่ Soft Power กันบ้างค่ะ โดยศอ บต จัดกิจกรรมยกระดับนกปรอดหัวโขนสู่ Soft Power ดันให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจชายแดนใต้ค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอ บต จัดกิจกรรมยกระดับผลิตภัณฑ์และพัฒนาทักษะอาชีพในด้านการแปรรูปอาหารเม็ดสำหรับนกปรอดหัวโขนมุ่งสู่การเป็น Soft Power ที่โรงแรมปาร์คอินทาวน์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี โดยมีนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนศอ บต พร้อมด้วยชมรมผู้เลี้ยงนกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมค่ะ
สำหรับการส่งเสริมและพัฒนานกปรอดหัวโขนให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ช่วยเสริมสร้างอาชีพและรายได้กับประชาชน ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และวัฒนธรรมการเลี้ยงนกของท้องถิ่น โดยมีการหวังว่ากิจกรรมในครั้งนี้ครับจะเป็นก้าวสำคัญ ในการผลักดันให้นกปรอดหัวโขน ให้ได้รับการยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับสากล ซึ่งรัฐบาลโดยสบต.ได้มีการส่งเสริมนโยบาย Soft Power หนุนนกปรอดหัวโขนเป็นสัตว์เศรษฐกิจตามมติของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากพต.และเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการเห็นชอบให้ส่งเสริมนกปรอดหัวโขน หรือว่าบ้านเราเรียกว่านกกรงหัวจุก เป็นสัตว์เศรษฐกิจหลักในพื้นที่ โดยให้สบต.เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการ ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมจัดตั้งคณะทำงานร่วม เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
สำหรับเป้าหมายหลักของโครงการนะคะก็คือการส่งเสริม Soft Power ผ่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ควบคู่กับการอนุรักษ์และการเลี้ยงนกอย่างยั่งยืน สร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยกระดับนกปรอดหัวโขนให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถแข่งขันในตลาดทั้งในและต่างประเทศ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่า โดยพัฒนามาตรฐานการเลี้ยงนกให้เป็นระบบนอกจากนี้ยังมีแผนผลักดันการแข่งขันประชันเสียงนกให้เป็นกิจกรรมที่สร้างชื่อเสียงและส่งเสริมเศรษฐกิจของพื้นที่ชายแดนใต้สู่ระดับโลก